MP3 คำบรรยายเนตินี้ ร่วมจัดทำโดย กลุ่มสมาชิกเว็บม่วนซื่น .com สนใจร่วมสมทบทุน ดาวน์โหลดได้ที่ support@muansuen.com
ท่านนักศึกษานะครับ สืบเนื่องจากว่าในวันนี้เป็นการเปิดการบรรยายทบทวน เนติบัณฑิตภาคที่1สมัยที่65เป็นวันแรกนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ในทุก วันอาทิตย์ ซึ่งเป็นการบรรยายภาคทบทวนเนี่ย อาจารย์ก็จะขึ้นมา พูดคุยกับท่านนักศึกษานะครับ ช่วงประมาณเที่ยง 40 สืบเนื่องมาจาก เมื่อประมาณปี 2541 ตอนที่มีการย้าย เนติบัณฑิตยสภามาจาก ที่ ตั้งเดิมที่ท้องสนามหลวง นะครับตอนนั้นพอนักศึกษามาฟังการบรรยาย ช่วงพักเที่ยงเนี่ย เสร็จแล้วก็ไม่รู้จะไปไหน นะรับประทานอาหารเสร็จแล้ว อาจารย์ก็เลยบอกว่า นักศึกษาที่ รับประทานอาหารเสร็จแล้วเนี่ยไม่รู้ไปไหน อากาศก็ร้อนบางคนก็เข้ามา ในห้องบรรยายนะครับเราก็ถือโอกาสมาพูดคุย ก็คือมีข่าวคราวอะไรก็ เอามาเรียนให้ทราบ นะก็เลยถือปฏิบัติเช่นนี้มาหลายปี ทีนี้การบรรยายทบทวนของเราเนี่ย เรามีงดไปเพียงครั้งเดียว เมื่อภาค2ที่ผ่านมานะครับจากเหตุการณ์น้ำท่วม นะเพราะฉะนั้นใน ภาค2สมัยที่64ก็เลยไม่มีการจัดการบรรยายทบทวน นะครับ ก็เลยมาเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่ง ในคราวนี้ ทีนี้นักศึกษาที่มาเรียนภาคทบทวนนะครับ อย่างที่บอกว่าหลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้วเนี่ย หลายท่านก็ไม่รู้จะไปไหนนะครับก็มานั่ง อยู่ในห้องบรรยายนะซึ่ง จะมีอากาศเย็นสบายกว่า อาจารย์ก็จะถือโอกาสขึ้นมาพูดคุย นะหรือมีข่าวคราวอะไรก็จะแจ้งให้ทราบ นะครับแต่ถ้าท่านติดธุระอะไรก็ ไม่เป็นไรนะครับถือว่ามานั่งฟังกัน แล้วอาจารย์ก็จะไปค้นคว้า คำพิพากษาฎีกาหรือข้อกฎหมายที่ดีๆเนี่ย มาให้เราได้ ศึกษากัน นะครับ สำหรับการสอบ เนติบัณฑิต ในสมัยที่ผ่านมานะครับ ก็คือภาคสมัยที่64เนี่ย เคยแจ้งให้นักศึกษาภาคค่ำฟังแล้วว่า จำนวนผู้สอบได้เนี่ยจะน้อยที่สุดในรอบ9ปี ก็คือมีผู้สำเร็จการศึกษาเนี่ย 991 คน แล้ว ผลการสอบก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับว่า อันดับที่1เนี่ยเป็นบัณฑิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ส่วนอันดับที่2นะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน3คน เป็นบัณฑิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย2คน ของมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ1คนนะที่สอบได้ในลำดับที่2ส่วนลำดับที่3เนี่ยจะเป็นบัณฑิตจากมหาวิทยาลัย รามคำแหงนะครับ ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปีนี้ก็ไปอยู่ในลำดับที่4นะนี้แจ้งยอดคร่าวๆให้ ทุกท่านทราบข้อมูลของการสอบ นะครับ สำหรับใน วันนี้เนี่ย เนื่องจากเป็นการเปิดการบรรยายภาคทบทวน ในวันแรกนะครับ อาจารย์จะนำคำพิพากษาฎีกาให้เราศึกษาเปรียบเทียบ2ฉบับ นะครับ เวลาเราเรียนกฎหมายเนี่ย เวลาไปอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาเราต้องรู้จักเปรียบเทียบว่าทำไม คดีสองเรื่องนี้ ไม่เหมือนกัน หรือว่าข้อเท็จจริงในทางคดีต่างกัน เคยมีคดีเกิดขึ้น เกี่ยวกับความผิดฐานลักทรัพย์ หรือฉ้อโกงนะครับ ทรัพย์ในห้างสรรพสินค้าเนี่ย ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีสองรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่ง ก็คือกรณีที่ผู้ซื้อสินค้า ในห้างสรรพสินค้าเนี่ย ไปย้ายป้ายราคาแสดงสินค้า ก็คือไปแกะ ป้ายราคาสินค้าที่มีราคาสูง กว่าออกไป แล้วก็ไปเอาป้ายแสดงราคาสินค้าที่ราคาต่ำกว่า เอามา ติดไว้กับสินค้าแทน แล้วก็ไปชำระราคาสินค้าเนี่ย ตามราคาสินค้าที่ ถูกลง กรณีหนึ่ง อีกกรณีหนึ่งก็คือใช้วิธี เอาสินค้า ในลังนะครับสมมติว่าซื้อสุราต่างประเทศ ก็ไปเอาสุราต่างประเทศเนี่ย ใส่ไว้ในลังน้ำปลา นะทำทีว่าซื้อน้ำปลาสองลัง แล้วก็ ชำระราคา เท่ากับราคาน้ำปลาสองลัง ก็เกิดปัญหาขึ้นมาว่า ข้อเท็จจริงในสองกรณีเนี่ย ศาลฎีกาเราแปลความว่า เป็นความผิด ฐานใด นะครับ เอาคดีล่าสุดก่อน คดีล่าสุดนี้นะครับ ข้อเท็จจริงเนี่ย เป็นเรื่องที่ โจ ฟ้องขอลงโทษจำเลยในข้อหาความผิดฐาน ลักทรัพย์ นะครับ ในชั้นฎีกาจำเลยยื่นฎีกาว่าการกระทำของจำเลยเนี่ย เป็นความผิดฐานฉ้อโกง นะครับ ข้อเท็จจริงก็เป็นอย่างนี้ จำเลยเนี่ยไปซื้อสินค้าในห้างคาฟู โดยเอาสุราต่างประเทศ ของผู้เสียหาย ใส่ไว้ในลังน้ำปลาตามคนแบกกุ้ง แล้วก็ใช้สกอตเทป ปิดลังดังกล่าวไว้ไม่ให้เห็นสินค้าในลัง จากนั้นจำเลยก็เอา น้ำปลาอีกหนึ่งลัง วางทับลังดังกล่าว แล้วนำไปชำระเงิน กับพนักงานแคชเชียร์ของผู้เสียหาย ตามราคาน้ำปลาสองลัง ข้อเท็จจริงแบบนี้ เป็นความผิดฐานลักทรัพย์หรือฉ้อโกง นะครับ เรื่องนี้ศาลฎีกาตัดสินอย่างนี้นะครับ เราลองดู ศาลฎีกาบอกว่าพฤติการของจำเลยที่เอาสุราต่างประเทศของกลาง ใส่ไว้ในลังน้ำปลาแล้วใช้สกอตเทปปิดลังไว้ โดยนำลังน้ำปลาอีกใบหนึ่งมาวางทับ จากนั้นจึงนำไปชำระเงินนั้น ย่อมแสดงให้เห็นว่า จำเลยมีเจตนาทุจริตที่จะเอาทรัพย์ของผู้เสียหายไปตั้งแต่แรกแล้ว อันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าอย่างเนี้ย เป็นความผิดฐาน ลักทรัพย์นะครับเพราะว่ามีการ เอาทรัพย์ของฝ่ายผู้เสียหายไป การที่จำเลยนำลังน้ำปลา ซึ่งมีสุราต่างประเทศซุกซ่อนอยู่ภายใน ไปชำระราคาเท่ากับราคาน้ำปลา จนพนักงานแคชเชียร์มอบลังน้ำปลาทั้งสองลังให้จำเลยไป เป็นเพียงกลอุบายเพื่อให้บรรลุผล คือการเอาสุราต่างประเทศของกลาง ของผู้เสียหายไปโดยทุจริตเท่านั้น พนักงานแคชเชียร์ซึ่งเป็นตัวแทนของผู้เสียหายมิได้มีเจตนาส่งมอบ การครอบครองสุราต่างประเทศให้แก่จำเลย การกระทำเลยจึงเป็นความผิดฐานลักทรัพย์ตามฟ้องหาใช่เป็นความผิดฐานฉ้อโกงไม่ นะข้อเท็จจริงเรื่องนี้ศาลฎีกาบอกว่า เป็นความผิดฐานลักทรัพย์ ประเด็นสำคัญก็ตรงนี้ครับ ทางฝ่ายผู้เสียหายเนี่ย มิได้มีเจตนาส่งมอบการครอบครองสุราต่างประเทศให้แก่จำเลย อันนี้แหละคือเหตุผลหลักที่ทำให้เป็นการกระทำความผิดฐานลักทรัพย์ ต่างกับฉ้อโกงตรงไหน เอาฎีกาแรกนี่ก่อนนะครับเป็นฎีกา 3935/2553 ส่วนอีกฎีกาหนึ่งในอดีตไม่ได้ขัดแย้งกัน อีกฎีกาเรื่องหนึ่งซึ่งเข้าที่ประชุมใหญ่ของศาลฎีกาเลยนะครับ เรื่องนี้เนี่ย เป็นเรื่องจำเลย เปลี่ยนเอาป้ายราคาโคมไฟตั้งโต๊ะของกลาง ติดราคาไว้ 1,785 บาทออก แล้วนำป้ายราคาโคมไฟอื่นซึ่งติดราคา134 บาทมาติดแทน แล้วก็ นำไปชำระราคา เป็นเหตุให้พนักงานเก็บเงินของผู้เสียหายเนี่ย รับเงินชำระราคาโคมไฟตั้งโต๊ะของกลางไว้เพียง134 บาท แล้วมอบโคมไฟตั้งโต๊ะของกลางให้พวกจำเลย ดังกล่าวไป ข้อเท็จจริงอย่างนี้เป็นความผิดฐานลักทรัพย์หรือฉ้อโกง ศาลฎีกาให้เหตุผลตรงนี้ไว้ที่สำคัญ บอกว่าการกระทำที่จะเป็นความผิดฐานลักทรัพย์ ต้องเป็นการเอาทรัพย์ของผู้อื่นไปโดยพลการ โดยทุจริต มิใช่ได้ทรัพย์ไปเพราะผู้อื่นยินยอมมอบให้เนื่องจากถูกหลอกลวง ต่างกันอะไรไหมครับ ในคำพิพากษาฎีกาเมื่อสักครู่เนี่ย ไอ้จำเลยเนี่ย เคลื่อนย้ายทรัพย์ออกจากตำแหน่งที่ตั้ง เอาไปแล้วเอาไปซุกซ่อนไว้อยู่ในลังแล้ว ต่างกับคดีหลัง คดีหลังเนี่ยทรัพย์ของกลาง ฝ่ายผู้เสียหายก็เห็นอยู่กับตา นะเพียงแต่ไปหลอกเขาตรงราคาสินค้า นะไอ้ตรงคดีหลังเนี่ยฝ่ายผู้เสียหายยินยอมมอบให้ นะแต่ที่มอบให้เนี่ยเพราะถูกหลอก ส่วนคดีเรื่องแรกเมื่อสักครู่เป็นเรื่องจำเลยแย่งกรรมสิทธิ์ไป จากความครอบครองของผู้เสียหาย การที่จำเลยเปลี่ยนเอาป้ายราคาโคมไฟ ตั้งโต๊ะของกลาง ซึ่งติดราคา 1,785 บาทออก แล้วนำป้ายราคาโคมไฟอื่นซึ่งติดราคา134 บาทมาติดแทน แล้วมอบให้พวกของจำเลยนำไปชำระราคา แก่เจ้าพนักงานเก็บเงินของผู้เสียหาย จึงไม่ใช่เอาโคมไฟตั้งโต๊ะไปโดยพละการ เขาไม่ได้เอาไปถูกไหมครับ แต่พนักงานของผู้เสียหายเองมอบให้เขา โคมไฟ มิใช่เอาโคมไฟตั้งโต๊ะไปโดยพละการโดยทุจริต อันจะเป็นความผิดฐานลักทรัพย์ หากแต่เป็นการหลอกลวงพนักงานเก็บเงินของผู้เสียหายโดยทุจริต โดยแสดงข้อความอันเป็นเท็จว่า ราคาโคมไฟตั้งโต๊ะ มีราคา134 บาท พนักงานเก็บเงินของผู้เสียหายหลงเชื่อ ยินยอมมอบโคมไฟตั้งโต๊ะของกลางให้จำเลย โดยรับเงินจากจำเลยไว้เพียง134 บาท การกระทำของจำเลยจึงเป็นความผิดฐานฉ้อโกง นะครับ เราสังเกตนิดนึงนะครับ การที่จำเลยไป เปลี่ยนป้ายราคาสินค้าเนี่ย การกระทำดังกล่าวเป็นการแสดงข้อความอันเป็นเท็จอยู่ในตัวแล้ว นะคดีหลังเนี่ยไอ้จำเลยได้ สินค้าไป เพราะ ฝ่ายผู้เสียหายยินยอมมอบให้ แต่ที่มอบให้เพราะถูกหลอกลวง ต่างกับฎีกาแรกเห็นไหมครับ ฎีกาแรกเขาไม่ได้ยินยอมมอบให้เลย เป็นเรื่องจำเลยเอาทรัพย์ไปแล้ว เหมือนเอาทรัพย์ไปแล้วไปซ่อนอยู่ในลังไงเอาสุราไปซ่อนอยู่ในลังน้ำปลา นะอย่างนี้เป็นการเอาทรัพย์ของผู้อื่นไปโดยทุจริต ฎีกาหลังเป็นฎีกา 6892/2542 เอาละนักศึกษาก็ไปดูเปรียบเทียบกันให้ดี มีอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องทราบ ก็คือ ความผิด อาญากับความรับผิด ในทางแพ่ง กรณีที่เจ้าหนี้เนี่ย ไปใช้สิทธิบังคับชำระหนี้เอาโดยพลการ ก็คือไม่ได้นำคดีมาสู่ศาล ใช้อำนาจของเจ้าหนี้เนี่ย บังคับชำระหนี้เองเลย ในอดีตมาแนวคำพิพากษาฎีกาค่อนข้างจะสับสน บางเรื่องก็บอกว่าเป็นความผิดอาญา บางเรื่องก็บอกว่า ขาดเจตนาทุจริต เป็นการบังคับชำระหนี้โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเท่านั้นเอง ตอนหลังเขาก็เลยเอาคดีทำนองนี้เนี่ย เข้าสู่ที่ประชุมใหญ่ของศาลฎีกา ตัดสินออกมาเลยว่าอย่างนี้จะเอาไง เรื่องเป็นนี้ครับ ตัวผู้เสียหายเนี่ย ไปซื้อ รถยนต์ตู้จากจำเลยนะครับ สมมุติว่าราคา 310,000 บาท ก็ชำระเงินให้ 200,000 ก่อน ฝ่ายจำเลยผู้ขายก็ส่งมอบรถตู้ให้แก่ ผู้เสียหายแล้ว นะครับ ต่อมาปรากฏว่าไอ้ผู้เสียหายเนี่ยยังค้างชำระเงินค่ารถอยู่ นะครับ แล้ว ฝ่ายจำเลยผู้ขายเนี่ย ก็ไปเอารถคืนมา เกิดปัญหาขึ้นมาว่า ไอ้จำเลยผู้ขายเนี่ยจะมีความผิดฐานลักทรัพย์ไหม เรื่องนี้ปรากฏนี้ครับ สัญญาซื้อขาย ที่ตกลงกันเนี่ย มีข้อความระบุว่า จำเลย ผู้ขายเนี่ยตกลงรับชำระราคารถยนต์จำนวน 200,000 บาทก่อน ส่วนจำนวนที่เหลือ ผู้เสียหายจะชำระให้จำเลย ในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2540 จะเห็นได้ว่าสัญญาซื้อขายรถยนต์ซึ่งเป็นสัญญาซื้อขายสังหาริมทรัพย์ ไม่ได้มีเงื่อนไขเกี่ยวกับการโอนกรรมสิทธิ์ ในรถยนต์ตู้แต่ประการใด ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นจึงเป็นไป ตามมาตรา 458 เป็นสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาด ไอ้กรรมสิทธิ์ในรถตู้เนี่ย โอนไปยังผู้เสียหายทันที ตั้งแต่เมื่อขณะทำสัญญากัน เรื่องนี้ ฝ่ายจำเลยเขาก็ยื่นฎีกามาข้อหนึ่งว่า ยังไม่ได้ส่งมอบคู่มือจดทะเบียนรถยนต์ ยังไม่ได้โอนชื่อ ในทะเบียนรถยนต์ให้ผู้เสียหายเลย ศาลฎีกาบอกว่าใบคู่มือจดทะเบียนรถยนต์เนี่ย มิใช่เอกสารสำคัญที่แสดงถึงความเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในรถยนต์ เพียงแต่เป็นพยานหลักฐานอันหนึ่งที่แสดงถึงการเสียภาษีประจำปี และแสดงว่า ผู้มีชื่อในใบคู่มือจดทะเบียนรถยนต์น่าจะเป็นเจ้าของเท่านั้น นะเพราะฉะนั้นในเมื่อสัญญาซื้อขายรถยนต์ระหว่าง จำเลยผู้ขายกับผู้เสียหายผู้ซื้อเนี่ย ไม่ได้มีเงื่อนไขเกี่ยวกับการโอนกรรมสิทธิ์ กรรมสิทธิ์รถยนต์จึงโอนไปยัง ผู้ซื้อผู้เสียหายเนี่ยตั้งแต่ขณะเมื่อได้ทำสัญญาซื้อขายกัน ไม่คำนึงถึงการ จดทะเบียนโอน ทีนี้ก็มาถึง ประเด็นหลักนะครับประเด็นแรกเนี่ยจบปัญหาไปแล้ว รถยนต์ ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้เสียหายแน่นอนถึงแม้ยังไม่ได้ไปดำเนินการโอนทางทะเบียน เพราะสัญญาซื้อขายไม่มีเงื่อนไขเกี่ยวกับการโอนกรรมสิทธิ์ ก็จบไปประเด็นหนึ่ง ประเด็นต่อมาก็มีว่างี้ ในเมื่อ ตัวผู้เสียหายเนี่ยยังค้างชำระราคา ซื้อขายรถยนต์อยู่ นะซึ่งข้อเท็จจริงคดีเรื่องนี้ ตอนที่ค้างเนี่ยค้างอยู่ประมาณ 20,000 แต่ ฝ่ายไอ้จำเลยคนขายเนี่ยเขาจะเรียกสูงกว่านั้นเพราะว่า ไม่ชำระให้เขาตามกำหนดไงเขาก็จะเรียกค่าปลงค่าปรับอะไรของ ปรากฏว่าทางฝ่ายผู้เสียหายก็ยังไม่ชำระ ราคารถยนต์ส่วนที่เหลือ ไอ้จำเลยก็มาเอารถคืนไปโดยพลการ ตรงนี้แหละมีปัญหาว่า เป็นความผิดอาญาฐานลักทรัพย์ไหม แน่นอนตอนนี้เป็นการเอาทรัพย์ของผู้อื่นไปแน่ เพราะกรรมสิทธิ์โอนแล้ว ปัญหาว่าทุจริตไหม ไอ้การที่เจ้าหนี้บังคับชำระหนี้เองเนี่ย ผลสุดท้ายที่ประชุมใหญ่ของศาลฎีกาเราก็ตัดสินออกมาเลย จำเลยขับรถยนต์ตู้ไปจากที่จอด จำเลยก็คือผู้ขายเจ้าของรถเดิม เป็นการเอารถยนต์ตู้ซึ่งเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้เสียหายไปโดยไม่มีอำนาจ แม้จำเลยจะอ้างว่าสืบเนื่องมาจากผู้เสียหายไม่ยอมชำระหนี้ที่ค้าง แต่ก็เป็นการใช้อำนาจบังคับให้ชำระหนี้โดยมิชอบด้วยกฎหมาย ให้การบังคับชำระหนี้เนี่ยใน ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์213 215อะไรเนี่ยนะครับต้องมาใช้อำนาจศาลบังคับให้ ไม่ใช่บังคับเองตอนหลังเราวางหลักเกณฑ์ตรงนี้เลย เพราะไม่งั้นเดี๋ยวสังคมจะ วุ่นวาย นะครับ ฟังตรงนี้ให้ดีนะครับเป็นการใช้อำนาจบังคับให้ชำระหนี้โดยมิชอบด้วยกฎหมาย ไอ้การบังคับชำระหนี้โดยชอบเนี่ยมันต้องให้ศาลบังคับ ตามมาตรา 213 แต่เหตุผลประกอบอันนี้ไม่ใช่หลักนะ และผู้เสียหายค้างชำระราคารถยนต์แก่จำเลยเพียงประมาณ 20,000 บาท แต่จำเลยจะให้ผู้เสียหายชำระแก่จำเลยถึง 100,000 บาท การที่จำเลยเอารถยนต์ตู้ไปจากผู้เสียหาย เพื่อเรียกร้องให้ชำระหนี้ จึงเป็นการแสวงหาประโยชน์ ที่ไม่ควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเอง เป็นการเอาทรัพย์ของผู้เสียหายไปโดยทุจริตมีความผิดฐานลักทรัพย์ เห็นไหมขายรถ ได้รับชำระหนี้ไม่ครบ ตัวเองกลับมีความผิดทางอาญาด้วย เป็นฎีกา 9603/2553 เพราะฉะนั้นถ้ามีการซื้อขายรถยนต์เนี่ย เขียนสัญญาให้ดี วางเงื่อนไขเกี่ยวกับการโอนกรรมสิทธิ์ไปเลย กรรมสิทธิ์จะโอนต่อเมื่อ ผู้ซื้อชำระราคาครบถ้วนแล้ว และมีการดำเนินการจดทะเบียน ที่สำนักงาน ขนส่งทางบกอะไรก็ว่าไป นะเขียนให้ถูกต้อง เอาละวันนี้เราก็ เอาคำพิพากษาฎีกามานำเสนอ3เรื่องนี้นะครับที่น่าสนใจ แล้วเดี๋ยวคราวต่อไปวันไหนที่บรรยายกฎหมายแพ่ง เราก็จะพูดกฎหมายแพ่งเอาละครับนี่ท่านอาจารย์ท่านถัดมาท่านพร้อมยัง เอาละครับ
MP3 คำบรรยายเนตินี้ ร่วมจัดทำโดย กลุ่มสมาชิกเว็บม่วนซื่น .com